สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวฝาคาบูของ สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ ฝาคาบู สี่หนึ่งหนึ่ง จะมีสองอย่างนะคะ ตัวแรกนี้นะคะ ข้างในจะไม่มีเกลียว เป็นแบบสวมนะคะ อย่างที่สองนะคะ ข้างในนี้จะเป็นเกลียวค่ะ ฝาคาบูนี่จะใช้กับสายเร่งไม่เหมือนกันนะคะ ตัวแบบมีเกลียวนะคะ จะใช้กับสายคันเร่งตัวนี้นะคะ ให้ใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป แบบนี้นะคะ ส่วนฝาคาบูตัวนี้นะคะ ที่ร้านยังไม่มีสายคันเร่งขายนะคะ ตัวฝาสองตัวนี้นะคะ จะขายอยู่ที่ตัวละ สี่สิบ บาท ไม่รวมส่งนะคะ ส่วนสายคันเร่งของที่ใช้กับฝาแบบฝาคาบูแบบมีเกลียวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ไม่รวมส่งค่ะ ส่วนตัวคาบูนะคะ จะขายอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาท รวมส่งเก็บปลายทางนะคะ ถ้าโอนจะอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ ใครสนใจชิ้นไหนทักมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ